เกิดเหตุสะพานถล่มภายในเหมืองทองแดงและโคบอลต์ในจังหวัดลัวลาบาทางตะวันออกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 32 คน ขณะที่หน่วยงานเหมืองแร่ของรัฐประเมินว่าตัวเลขอาจสูงถึง 40 รายค่ะ สาเหตุมาจากกลุ่มผู้ขุดเหมืองแร่เถื่อนจำนวนมากแอบเข้าไปในพื้นที่เหมือง ซึ่งตอนนั้นถูกปิดเพราะฝนตกหนัก โดยก่อนเกิดเหตุมีทหารในพื้นที่มาเห็นและได้ยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้กลุ่มผู้ขุดแร่เถื่อนตกใจและวิ่งหนีขึ้นไปบนสะพานพร้อมกัน จนโครงสร้างรับน้ำหนักไม่ไหวและพังถล่มลงมาในที่สุดค่ะ โดยพื้นที่เหมืองแห่งนี้มีข้อขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานระหว่างคนหลายกลุ่ม ได้แก่ผู้ขุดแร่เถื่อน สหกรณ์เหมือง ผู้ประกอบการที่ถือสัมปทาน รวมไปถึงกองทัพด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีบริษัทจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเหล่านี้ทำให้เกิดการแย่งชิงพื้นที่ทำเหมือง การละเมิดเขตหวงห้าม และบรรยากาศตึงเครียดภายในพื้นที่มาโดยตลอด ซึ่งหลังเกิดเหตุทางการท้องถิ่นก็ได้สั่งระงับกิจกรรมทั้งหมดแล้ว